ว่าอีโม่มันก็จะวางสิละ ซ่านเล่าปีสามสวัสดีครับ ขอเสียงผู้ที่ถึงรางวัลที่หนึ่งแน่เร็ว
จักเศร้าเนี่ย
ป้า ด
จักเศร้าเนี่ย
เศรษฐีใหม่บ่เป็นสียวนกุดดินจี้นี่บ่นอ
เออ เออจักเศร้าเนี่ยเด้อมาสั่น
มันก็ต้อง
เออ
มันหัวแล้วมันก็จะ เออมองแต่มาป้าแล้วมันก็จะฮ่า คือแล้วจะทุกท่านเราเด้อ
โคเบอร์มึงกายมึงเก็บตัวงานหลุดอีโม่มึง
โดนแท้ โดนเลย
กูเกิดมาทุกเม็ด
ช่องขาวโมจิรายุว่าเอกอภิวัตสืบต่อ
เติมทานเนาะเติมทานเนาะ
เติมแบบอะ
อันเติมทานเนี่ยค่ะ เอาลองเพลงเนี่ย
มันบ่หัวซื่อๆดิมันหัวแล้วมันก็ต้องอัน
ลองเพลงปีใหม่เนี่ย
ขึ้นเสียงหัวมันพร้อม
สวัสดีวันปีใหม่พา
ปีใหม่เดือนใหม่เราขออวยชัยให้สวัสดี เลิกสำลานดังดอกบัวบานในท้องนาที ชื่นบา
เกิดว่าท่านเลย
นแจ่มใส วันใหม่ปีใหม่เดือนใหม่เราขออวยใจให้สวัสดี เลื่อนเลิงสำราญดังดอกบัวบานในท้องนาที ลื่นเลิงแจ่มใส
ร้องเพลงปีใหม่
สุขสบายกันเอ
เอ
อ
อ
จะพาถูก
เอา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เบอร์รี่ ในฐานะทีมงานขวัญใจที่บายหัวหน้าโอมาเอาอีน้องหัวหน้า
เอา
บ่แม่นกู
ผู้ใดไม่ต้องหัวหน้า
เป็นรองหัวหน้า
บ่มี บ่ได้พะเยอ้วน
บ่ได้ บ่ได้แต่งตั้งรอง
พะเยอ้วนร้องหัวหน้า
เอา
ไปค่ะเปิดงานแล้วจับฉลากเริ่ม
เขาสิไปมอบของขวัญกันหมองนั่นแหละครับถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ
โอเคค่ะ
อ่าเรียกเอ่ยหมุน เอาละครับจะหมุนแล้วนะครับทุกคน
เอาน้องเตยน้องเตยหมุน
ของขวัญชิ้นแรกนะครับพี่เตยจะได้ของใครนะครับ
เตยค่ะหนูชื่อเตย
เดินทางพี่
อันนี้ครับ
ของผู้ใดเนาะ
ผู้ใดเนาะ
โม
แล่โซตา
แลสูตาย เลตัวตายเออคือกันอยู่ดอก
ขวัญเลยครับ
เมียกับลูก
แม่กับลูกเพื่อนของกลาง
เบียร์หนึ่งขวด เอา
ไปไซนี่
ใคร ใครที่เป็นทานะทายเก็บลูกเก็บภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันทายเดี๋ยวฉันทาย
ทายของอะไร
ไปถ่ายรูปตรงไหน
เตรียมอุปกรณ์
ค่อยถ่ายใช่ไหม
แบ็คดรอปมีถ่ายมอบกันทีละคนละคน
ถ่ายรูปนี่ถ่ายอยู่นี่ก็ได้นี่กล้วยปะนี่
ไม่เอาแบ็คดรอปสีเขียวน่ะ
อืม
เนาะ
ให้เครดิตเขาจะเป็น
ไปมองอีเลนนะเออไปถ่ายรูป เฮ้ยสิเอานี่
อันนี้อันนี้มันอินดี้นะ
เนาะ
ไม่อยากกินหมูกระทะละอยากกินเธอ
โอ้ยคือหวังสันเนาะ
กินโตอย่าสิกินโต
อยากสิกินโตอยากสิกินโต
เว้ยโอ้ยกูว่า
ว่าแล้ว
อีกกับไม่ชุ่มแซ่บไง
กูบอกวันนี้ ที่เป็นยังสั่นเนาะ
จังสิเจ้าก็มักมัน
ห้าคนเราจะพักนะคะ
มันบ่พ่อเดี๋ยวนี้เอียนนี่มันเกินโซกี่ไร่ก็บอกพูดจังคอยนี่
เอา
ไปจัง
พี่เจ๊เขาโกจะก่อ
ปาก
เกิดวันจันทร์นี่
เกิดวันจันทร์บอก
เอาคุณมาเติมมาหน่อยนะ
เขาคือบ่บอก
บอกด่วนเนี่ยสิมัน
โอ้ก็บอกไม่เพิ่นไปเอาพานอยู่บ่อิ่มก็ได้
แม่ค่ะขอทานนะคะ
หมดแล้วนะครับ
ครับ
เขาจะกำลังดังอยู่ดิ
ยิ้มเหรอล่ะสู
โม อ้าวได้ของแฟน
อุ้ยเขินว่า
เมื่อยบอ
เมื่อยตี
ต่อไปผมกด
สวยบอ
ตื่นรายการเอง
กล้องสด
กดแล้วนะคะ
นั่น
พี่ครับเติมถ่านหน่อยนะครับ
ขอเลยสิว่า
เอาซื้อมันบ่ลบออกบ่
แต่งหนาคือคือเป็นผู้หญิง
ข่าวเดือน ผู้ใดได้ของไผนี่ ไผ
มาหมอบมาหมอบเอาหมอบท่านนี้ก็ได้ โอเค ต่อไป
มา
กับสตรอเบอรี่กล้องหนึง
กูอยากดิ
อันนี้น้ำจิ้ม
หมอแคนบอ
โอ้ยไอ้หมอนแล้วคือยังวางมือเสา
ถุงยาง
ขนมปี๊บดิเอาคือเกียเนาะคือดีแท้
ของอยู่รถ
โอเคเห็นบ่ขวดแป๊บซี่กันเลยตัว
มาขอแค่กด เดี๋ยวลบชื่อออกก่อน
เออรวบออกพร้อม
เดี๋ยวมึงได้สองตัวบนนี้มึงได้ทั้งของขวัญได้ทั้งหนำอ้าว
ก็สมเขียว
เอ็มปัจจุบัน อีหลี มอน
เกมอนเออก็ได้ของเก๋แท้เนาะ
เออ
ของเก๋ร้อยคุณเด้อ ร้อยกว่าคุณนะ
แก๊สกูดิ
ก็สิบบาทละ
กว่าสี่บาท
อร่อยกว่านะกว่าสี่บาท
หนึ่งสอง เราจะ unbox กันเลยเนาะ
ครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ อากดเลยครับ
เดี๋ยวเรารอเปิดพร้อมกันเนาะ เปิดเลยไหม
แต่รางวัลพิเศษก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จรอเปิดพร้อมกัน
เอาอันนั้นละ
เอาฉันคือว่าหมุน
มันหมุนแม่
ถ่ายรูปก่อนค่อยเปิด
ว่ามันมีสองกล้องแหม มีสองอันนี่
บอก
เออ
ให้เปิดไผเปิดมั่นโลดนั่นพวกกูจะเท
เออของแฟนบอลมีรางวัลพิเศษนะคร่ับ
นี มึงมีสองอันกูตี
อืม รสสตรอเบอรี่
ให้หมุนได้ก็ได้หมุนอีกแม่นบ่
เอาไก่เฮ็ดรางวัลพิเศษรอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
ใส่ซื้อทุกคนเหรอ
เออ
โอเค โอเคได้
แก้วกองมา
อ่ะครับ
ผู้ใดเห็นรางวัลพิเศษ
เดี๋ยวเด้อกองใจเงินมันไม่ดี
โอ้ย
กอง
รับรองมาได้ปุ๊บหนึ่งอื่นได้ใส่เลยแหละ
ลง
เอ็ม
นั่น
เอ็ม
เอ็มซี
เอามามอบไปเอามามอบไป
ยังละมัน ก็มันกล้องนี่ กล้องเงินน่ะแหมกล้องเงินที่ไทยรู้
ยังนอ
กล้องอีแหล่
ระเบิดบอนอนี่
ได้เงินปะเนี่ย
ไหนเงิน
โอ้ โอ้ยคุ้มละละตานะบอ
ผู้หมานกับหมานเนาะค่ะ
ผู้หมานกับหมานเนาะค่ะเนาะเอารูป
รูป
สี่บาท
ที่เขาใจสี่บาทที่ เอาขึ้นหนารักเถอะเนาะ
วันนี้ไทยซื้อเด้อ
เปิดออกมาเป็นขี่ม้าแหงบัดนี้
ซื้อกล้องอันละร้อยแล้วก็ใช้เงินสี่บาท
ขอบคุณค่ะ
แล้วมึงจะซื้อกล้องไม่กูไปนี่
จ้า โอ้ยเนาะ
ต้องดีตัวเนาะ
ผู้หมานกับหมานเนาะค่ะ
โอเค ได้เงินเนาะ
เขาคือว่าหอดกันจะเกียแปะ
กูไปเอาอีโม่ซะเนาะ
ได้ของพี่โมซะเนาะ
ไปเอาอีโม่ซะเนาะ อีหลี
โอ้ยบักค่ะ
โอ้ยบอ้
แป ง
กู
ได้ของแฟนค่ะได้ของแฟน
แม่ค่ะ
ดูเงินเดี๋ยวก็อีโม่ที่เกิดมาจากอีโม่
เออเออ
โอ้ยต้องแต่
ของแปลงให้แม็กเดี๋ยวนี้
แปดแม็ก
แตง เอาแม่
เอ้ย
แต่ว่ายังเด้อเอาดิเตอร์
เอากูเลย
ขอบคุณ
อุ้ยก็ได้
กำไร
ครับ
หลายกว่ามู
มา
ไอ้ร้อยไอ้ร้อยนึงแต่ว่าอีกร้อยนึงไปซื้อกล้องแถว
โอ
โอ้
้
คือดีแท้เนาะป้า
กันน้องเอ็มเนาะกันน้องเอ็มเนาะ
ป้าสองร้อยบุตรี
เออป้า
ป้า
เอามันคือมีสาระแต่มันคือว่าสื่อของมันมีสาระ
เออ
เออผู้ใดว่า
เออเน้นหัวเข้ากับเน้นหัวว่าสั่น
เขาบ่ซื้อเนาะ
เออ เขาซื้อแบบมีประโยชน์เด้อสูบ่มีประโยชน์
บอเดอร์กับว่าสื่อความบ่มีประโยชน์
มีประโยชน์ใส่สอยตลอดให้คำนึงถึง
ของผู้นี้ มี
อีโม่
ความพ่อเพียง
ประโยชน์
อีโม่อีหลี
บ่ดอก
ไม่ใช่
แป้งกู
ขอแป้งกู
เออ
เอาไปใส่ยังไงเนาะ
อะ
ตายแล้วไหม
เอาของใคร
เอาเลย
เลยครับ
แมวหน่อย
ลูกเมียว
อิ่มอ่ะ
เธอจะไปไหนวันนี้
ไปนอนแมว
แป้งกูโกน
แน่ใจ
พอละ
สามคน
เมฆ
เป่าตัวเนี่ย
ขึ้นเหลือแต่ภูน้ำ
ใคร
เหลือแต่สองคนบ่มีประโยชน์
บ่วันแท้เนาะ
ใส่สอยบ่ได้
เตรียมพร้อมแล้ว พี่เอกไปแม่
เฮ้ย
เออ ลืม
ลืม
ลืมอีก
เอา
แล้วไม่ได้ที่เอกเกี่ยว
เออ
ไม่เพิ่มใส่แล้วนะแต่มันหาย
อุ้ย
เอา
นาน
เอา
ก็เป็นสั่น
เออยังอยู่ยังอยู่มึงสิได้อยู่ของกู
กูรู้จะไหนของจากของ
เฮ้ยจะได้ของบ่มีสาระ
แต่อันอีโม่
จะไม่บ่
บ่ละ
บ่ละ
ไปแม่ มา ผู้ใดกำไรแม่นบักกิม
โน
เจ็ดปันแจมตีนตาได้
ใบเตย
ใบเต ย
เอาซื้อให้มันเป็นจังไดมันคือบ่ถือจักเทีย
เอาสามคนนี่เซ็ตจังไหนบัตรอ่ะหนึ่งสอง
เจ้าลึกลับ
ไม่เดียวคนเดียวกันเนาะ
โอเคค่ะ
โอ้ย
เหลือผู้ใดเนี่ย
เหลือมึงกูไอ้เมฆ
เอา
มีแต่ตัวเต็ง
บ่เอาคอยโม่เด้อ
เอาให้เมฆให้เมฆหมุน
ไอ้เอกคือบางสันเนาะ
ให้พี่เมฆหมุน
เอาต้องที่หมุนว่าผู้ใดจะได้มาหมุนเด้อ
ก็ปิด
เมฆไปหมุนจ้ะ
เอกอภิวัตมา
เอก
ลุงไป
หมุน
อภิวัตคร
หมุน
เอกอภิวัตเขาว่า
ับ
เอ้า คืออ่านเป็นเมฆวะ
เนาะพี่รับเหนือ
เออเห็น
เท่าเดียวตาบ่ดี
โม
เมฆได้ของกัน เขาได้ของกัน
สองคนนี้ สลับกัน
ได้ของ
พี่เมฆกับพี่โมสลับกัน
หัวดิ
เอาไม่ใช่เอกกับโมสลับกันสิ
โอ้ย เมฆเมฆยังไม่ได้ของใคร
เอาเหรอ
ต้องถ่ายรูปไหมเนี่ย
เอาแล้วของพี่ล่ะ
อุ้ยทำไมมันไกลขนาดนั้น
ไอ้โม่สิล่ะ
ถ่ายรูปแม่
อ๋อถ่ายรูปให้ฉันเนี่ยทำไมผู้ใดถ่ายรูปนี่
โม่ไฮเอ
ค่อยถ่ายเขามอบก่อนค่อยถ่ายทีเดียวไม่ใช่เหรอ
โมไฮเมฆ
ไม่อะ
เอกให้โม่
ไฮโม
ฮะ
ทำหน้าดีๆค่ะ
โม่ให้เมฆ
นี่
เมฆให้โม่
ทำดี
ถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสอง
กระหมุนเลยมันจะได้ผู้ใดให้ไผ
ฟังไปดี
หมุนจังไหน
หมุนเลย
ๆเสือมาเหลืองค่ะโอ้ยเห็นเนาะ
หมุนให้มันตาม
หมุนโลด
ตอนนี้เหลือ
เหลือของเอก
แล้ว เอกก็ของโม่
เหลือของพี่ กับของโม
เอาเปลี่ยนกันเหรอ
เอามิพี่เมย์ก็ยังไม่ได้นี่
ก็นี่ไงพี่เมย์ก็ต้องได้ของพี่
อืม นี่
พี่เอกได้
แล้วพี่ก็ต้องได้ของเอก
เดี๋ยวกูบ่มีโอกาสได้หมุนเลือกอย่างเลยบอก
เอาหมุนค่ะแม่เมื่อกี้เนี่ยให้ไผ
ให้เอก
แล้วมันใครซื้อมาครบก็ต้องเริ่มใหม่ดินี่
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
โบเอาออกไป
โอ้ยบอลา
บอ
เอาใหม่ เออ
ทุกคนได้ของแบบนี้
เด็กของไม่พูดได้แก่ดอก
เอากับมันเหลือสามคนก็ถือเลี้ยวกับหมุนเลยกับผู้ใดสิหมุนมาดิกับหมุน
บอของรางวัลมันเหลือสองชิ้น
แล้วมันก็สิเป็นหยังกับหมุนมันสิเป็นหยัง
เมื่อกี้ของใครออกของพี่เมฆใช่ไหมเอาของพี่เมฆออก
แม่นเหลือผู้ใดก็สิได้อันนั้น
มันสิบ่แล้วจักเทีย
เอามา
เออ
กรรมการมาตีกัน
เอาหมุน
อย่าได้ของเจ้าของ กันมาตีกันเลย จะได้ของเจ้าของ
สิมาเริ่มใหม่จังไหน เออ
จะได้ของเจ้าของ
มึงได้ยังมึงคือไม่อยากได้ไหม
ได้ของเจ้าของ
กูบ่แม่มันแล้วไปแล้ว
เอ้ยอีโม่ได้ของจากของ
เอา
พี่ได้ของเอก
เอาไปไป
เอาหมุนไหมใครจะของจะของกับหมุนไหม
หรอ
เอาคุณไปอย่ามาเจ้าของ
เอากระหมุนไม่ยังคือบ่เรียก
มัน
คือ
เอาเอาอีโมออก
มีสองอัน
เอาไอ้โม่เอากูเอา
เออ
เออ
อันนี้ของข่อย
โอ้
ไอ้ของ
นี่ล่ะ
ไอ้ของอีโม่
ระบบกองสลาก
นี่
เอา
มานี่เดี๋ยวครูจะถ่ายรูป
ไอ้เมฆตื่นมืออื่น
เออ
ให้
เออ
ใส่บาทมืออื่นไอ้เมฆ
มามอบมอบ
ตื่นมาใส่บาท
เอามอบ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 
สภาพ สภาพ
ปีใหม่วันใหม่เดือนใหม่
กูถามแน่ เดี๋ยวกูถามแน่สูไปวนเวียนอีหยังอยู่กับวัดกูอยากรู้อยากทราบ
บ่ได้ซื้อได้นี่
เออกูซื้อกูซื้อที่เอเอ็มเด้อค่ะ
บูต้ามาติ
บูซ่ามาจากวัดผักเลี่ยมเอาเอามอบมอบ
เออเดี๋ยวอันท้ายอย่างนี้ก่อนเด้อค่ะ
เมียนบบูซื้อเมียนบบู
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
อยู่ใส่โทรศัพท์อยู่ไหน
ว่ามันไปสอยดาวได้บ่บู
โอ้ยค่ะ
มันเป็นสอยดาวมาติ
ฉันลอยไปซื้อผู้เดียวค่ะมันเศร้า
อืม
แล่นหนีกันว่าสัน
หนึ่งสอง
บ่มาแล้วเจ้า
หนึ่งสอง
บ่มาตลอดปีละ
เออเปิดปีเลยกูมือนี่
เอา
เอารุ่นรุ่นรุ่นเปิดเปิดเปิด
บอปานิมานี่
หนึ่งสอง
พิเศษ
หนึ่งสองสาม
เอาเฮ็ดรางวัลพิเศษมา
อ่า
คือมีหอรางวัลพิเศษ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ไปบุญหลาย ๆ เด้อ
บักบอล
ไม่ธรรมดาเนาะมีหอดรางวัลพิเศษ
แอมบักตัวแง่เขาแม่
รางวัลพิเศษคืออะไรอยากรู้
เออรางวัลพิเศษคืออะไร
คืออะไรอ่ะ ก็เถียงกัน
ถุงยางโอ้
โอ้ยห่ามึงเอ้ยเอาหมุนหมุนหมุน
เดี๋ยว
โอ้ยที่ว่าสตรอเบอรี่
เอ้า ตายแล้วเฮาบ่ได้ใส่จังได
ได้เงินเนาะค่ะร้อยหนึ่ง
ถ้าเราเปิดใส่ได้ไหม
ลบทุนตัวนี้
หารูปต้นสี่บาท
ปฏิโท
บ่เลี้ยว
เจ็ดสิบกว่าบาทเด้อ
ถุงกับสิบห้าบาทเดียว เออ
พูดผู้ใดกำไรนั่งกินหมาบากบาก
อืมเพิ่นเลยมาพากันอยากจับใหม่
อืม เอาหมุนหมุนหมุน
กะสิบ่ใครก็ถุงเหลียงไม่ไงโม่อยู่ติ
ค่ะอันนั้นร้อยกว่าบาทเลยค่ะ
อิหยัง
อย่างมึง
ถุง
ถุงยาง อันมีน้ำเต้าปูปลาเด้อเฮาเด้อมาแรงเด้อ
ถุงสังฆทาน
เอา ขอถ่ายคลิป
โอ้ย ผู้ใดละสูลบออก อันแนวกินแนวกิน
โอ้
เออ